เตือนเด็ก 68 ที่กำลังเลือกคณะในรอบที่ 3 นะครับ ปีนี้อย่าไปใช้คะแนน min max ของปี 67 นะครับ สาเหตุก็เพราะว่าปีนี้มันมีการเฟ้อของคะแนนค่อนข้างมาก ดังนั้นมันทำให้หลาย ๆ คณะเนี่ยมีการปรับตัวของคะแนนเนี่ยสูงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดน้องเนี่ยไปเทียบแค่คะแนนต่ำสุดของปีก่อนเนี่ยน้องอาจจะหลุดได้นะครับ ดังนั้นอยากจะแนะนำนะว่าให้น้องเนี่ยไปดูเป็นคะแนนคาดการณ์นะครับ ซึ่งนะครับคะแนนคาดการณ์ของทปอ พี่ก็คิดว่าก็พอดูได้นะครับ หรือว่าของเด็กดีเนี่ยก็พอดูได้นะครับ ดังนั้นนะครับอยากให้ดูเป็นคะแนนคาดการณ์เนี่ยเป็นหลักที่มันมีการบวกการเฟ้อการฝืดของคะแนนไปนะครับ น้องเนี่ยจะได้ไม่พลาดตรงจุดนี้ และหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะไปคิดว่าไอ้พี่เหลิมปีนี้มันเฟ้องั้นก็ตีซะเฟ้อคล้ายๆกับปี 66 ละกัน อันนี้ก็เข้าใจผิดอีกนะครับ เพราะว่าการเฟ้อของคะแนนปี 66 กับปี 68 เนี่ยมันก็เป็นคนละวิชากันคนละรูปแบบกัน เพราะฉะนั้นนะครับมันวิชาเดียวกันก็จริงครับน้องเพียงแต่ว่าลักษณะของข้อสอบมันก็แตกต่างกัน ดังนั้นนะครับอยากให้น้องเนี่ยเทียบเป็นคะแนนคาดการณ์จริง ๆ เลยครับน้องที่ใช้สถิติของปีนี้ มันเนี่ยจะเห็นภาพชัดเจนมากกว่า แล้วก็อย่างที่เน้นย้ำนะว่าคะแนนคาดการณ์มันไม่ได้100%ดังนั้นนะครับอย่างของพี่เองก็ไม่ได้ว่า100%ดังนั้นอยากให้น้องบวกลบเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ด้วยครับน้องอย่าไปเชื่อมั่น100%ว่ามันจะตรงตามนั้นจริง ๆ ดังนั้นพวกนี้ดูประกอบได้ครับน้องแต่น้องเนี่ยจะต้องจัดอันดับและแบ่งโซนให้ดีๆนะครับแต่ที่พี่ขอเตือนไว้เลยคืออย่าไปใช้คะแนนเก่านะครับของปี 67 เพราะว่าปี 67 กับปี 68 ความเฟ้อความฝืดของคะแนนแตกต่างกันค่อนข้างมากครับน้องอันนี้ระวังให้ดีนะครับ